อีกสามท่านนะครับขอเสียงกรี๊ดให้แก่นักแสดงอีกสามท่านด้วยครับผม
กรี๊ดอย่าให้แพ้ผู้ชายนะครับกรี๊ดอย่าให้แพ้ผู้ชายนะฮะ
ไปด้านหน้าเลยจ้า นะ
แสบแก้วหูเลยทีเดียว
กล่าวทักทายแฟนๆหน่อยนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่ะพี่ยาอ้าวทำไมล่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน ญาญ่านะคะ อ่ะเรามาแนะนำตัวกันดีไหมชื่ออะไรคะ นี่ใครคะทุกคนคะ เย้
และนี่ใครคะ
อ้าวแล้วคนนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะโหวันนี้ดูแบบว่า energy ล้นหลามกันเหลือเกินวันนี้ ให้อยู่ถึงแบบว่าเย็นๆไหวไหมคะ อ๋อ
น่ารักมากค่ะ
พี่กี้อยู่ไหวไหมครับ
เต็มที่ค่ะวันนี้วันนี้เต็มที่เซ็นกันให้มือหงิกไปเลยดีกว่าอย่างงี้
ใช่
น้องนิชาวันนี้เป็นน้องเล็กสุดพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ ก็ ดีใจที่คนมากันเยอะขนาดนี้ นี่เป็นปีเอ่อนิชาก็เซ็นมาหลายปีแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีที่แบบเห็นคนเยอะๆขนาดนี้ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวให้ทั้งสามท่านนะประจำแท่นเซ็นเลยนะครับครับผม
อ่าครับผมเชิญนะครับ
เชิญครับ อ่านั่งตามชื่อเลยนะครับ เออ นั่งตามชื่อนะครับ อ้าววันนี้ถูกใจไหมครับ เมื่อกี้แอบเห็นบางคนนะครับทำท่าจะเป็นลมผมเลยพกยาดมมาจากบ้านด้วยนะครับ ใครเป็นลมตรงนี้ผมจะป้อนยาดมเลยนะครับ
ทำไมยาดม
เพื่อขึ้นมากรีดต่อ
ยาดมพี่มันดูแบบ
เอาข้างหลังยังไหวอยู่ไหมครับข้างหลังเห็นไหมเอ่ย หลังสุดนู้นนะครับผมตรงตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ฮัลโหล โบกไม้โบกมือหน่อยแล้ว
ได้ยินได้ยินได้ยินอยู่นิดนึงเขาตะโกนสุดเสียงแล้วนะฮะอ่า
อ๋อ
คือแถวยาวมากจริงๆ
และตอนนี้ครับและตอนนี้ เรามีนักแสดงชายอีกสองท่าน นะครับ ซึ่งตอนนี้ ตอนนี้กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ นะครับ แต่เสร็จแล้วนะฮะขอเสียงต้อนรับนักแสดงชายอีกสองท่านเร็ว
จะเป็นใครกันจะเป็นใครกัน โอ้โห เชิญข้างหน้าเลยครับเชิญข้างหน้าเลยใครกันเอ่ยเชิญข้างหน้าเลยครับผม
ขอเชิญด้านหน้าเลยครับผม
สวัสดีครับ
ทักสวัสดีครับทักทายแฟนคลับหน่อยนะครับผม
สวัสดีครับ ก็สวัสดีครับผมครับ
พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ฟิตไหมครับวันนี้
ฟิตครับ
แฟนคลับด้านหลังนู้นนะฮะรอพี่ณเดชน์อยู่นะฮะพี่ณเดชน์เตรียมลายเซ็นมาแบบว่า
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ขนาดไหนครับเตรียมตัวขนาดไหนครับ
ก็ครับเตรียมเตรียมมาเซ็นครับเตรียมเตรียมเตรียมใจมาแล้วครับ
เตรียมใจเลยนะ
ครับครับ ครับผม
ได้พี่ณเดชน์ประจำแท่นเซ็นเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผม
ครับผมโอเคครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เชิญเลยครับ ช็อตเดินนะฮะถ่ายให้ทันนะครับ ก็เดินสั้นด้วย <laughs> ผมนึกว่าเดินไกล
อีกสองท่านอีกสองท่านเหลือใครให้ถ่ายนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วนะครับอากาศก็เริ่มร้อนขึ้นนะฮะ ก็
ก็ร้อนขึ้นนะฮะแต่ผมยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่นะครับตอนนี้นะฮะ
พกพัดพกอะไรมาพัดช่วยก็ได้นะครับผมทางเราก็มีพัดลมนะฮะช่วยบริการนะครับ
อันนี้อยากถามหน่อยนะฮะคนที่นั่งข้างต่อจากพี่เคนภูมิภูมินะครับเป็นใครครับผม
ใครที่
เจมอะไรนะครับ เจมอะไรนะฮะ แต่เขายังไม่มานะครับผม ยังว่างอยู่เลยนะฮะ เขาจะมาหรือไม่มานี่ขึ้นอยู่กับเสียงกรี๊ดของพวกคุณนะครับผมอยากให้เขามาไหมฮะ เอาละครับ งานนี้กดดันแล้วนะฮะ
เริ่มเซ็นเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ
นะฮะ อันนี้เราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าเจมส์จะมาหรือเจมส์จะไม่มานะฮะ
มาครับมาครับ
แต่มาแน่ๆอ่า
ครับผม
เริ่มแล้วนะครับผม แถวหลังอดใจอีกนิดนึงนะฮะจังหวะนี้นะครับแนะนำว่ากินข้าวเหนียวไว้เลยนะครับผมตุนแรงเอาไว้นะฮะกว่าคุณจะถึงครึ่งหน้าเนี่ย อาจจะต้องใช้พลังงานมากกว่าที่คุณคิด
เร็วมาก ผมบอกเลยว่าวันนี้นักแสดงช่องสามมา เซ็นลายเซ็นเนี่ยลายเซ็นเขาบรรจงทุกอันนะฮะแล้วเร็วมากนะฮะดูจากการเซ็นของแต่ละคนแล้วนะฮะ
นี่คือ การแสดงความสามารถนะฮะนอกจากเป็นนักแสดงมืออาชีพแล้ว
ครับ
ยังเป็นนักเซ็นมืออาชีพด้วยนะฮะ โหจังหวะนี้ เซ็นเร็วกว่าหมอตอนเยี่ยมไข้เสร็จนะครับบอกเลย เอาละครับผม
ก่อนรับของนะครับผมก็นาเขาเรียกว่าเช็คปฏิทินด้วยนะครับว่าได้กลับไปครบหรือเปล่านะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเขา
หมายถึงว่าหน้าครบหรือเปล่า
ใช่ครับเดี๋ยวโดนฉีกหน้าไปเอ้ย ครบอันหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ครบเนี่ยเดี๋ยวไปต่อแถวมาจะเสียเวลานะครับนี่
อ่า ก็คือสามารถแย้งได้ถ้าได้ลายเซ็นไม่ครบ
ถ้าได้ปฏิทินกลับไปไม่ครบนะครับ มาขอที่ปอนได้เดี๋ยวปอนจะซื้อให้ใหม่นะครับ
ขาดลายเซ็นใครเนี่ยบอกผมได้นะฮะผมเนี่ยลอกมาแล้วทุกคน
ใช่ครับปลอมลายเซ็น
อ่านะฮะ จุๆอย่าไปบอกใคร
บรรยากาศก็นะฮะเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับที่ทางช่องสามเรานะครับ เตรียมมาให้กับแฟนๆช่องสามทุกท่านนะครับพยายามอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็ นำนักแสดงตัวพลิกๆในเมืองไทยนะฮะมาให้สัมผัสกันซึ่งซึ่งหน้าเลยนะฮะ
ครับ
ครับ ขอบคุณ แฟนๆด้านหลังด้วยนะครับที่อดทนรอนะครับ ต้องเขาเรียกว่าผมเนี่ยเคารพน้ำใจเคารพสปิริตของแฟนๆช่องสามเลยนะฮะ
ตอนนี้ ครับ
ยืนรอกันหลายชั่วโมงกันเนอะ
คนแรกเนี่ยที่ผมไปสัมภาษณ์มาแล้วนะฮะจังหวะตะกี้ที่เขารอ
เรา กี่โมงครับ
ตื่นตอนตีสี่
ตื่นมาทำอะไรครับ
ทำกับข้าว
ทำกับข้าวแล้วนอนต่อ
นะฮะเตรียมแรงเอาไว้นะนี่ครับผมอ่า
นี่
ยืนรอตื่นมาตั้งแต่ตีสี่แล้วก็เตรียมตัวมาที่นี่นะฮะถึงที่นี่หกโมงเช้าเป็นคนแรกนะฮะ แล้วก็ต่อต่อกันมานะครับผม
ด้านหน้าถ่ายรูปได้โอเคใช่ไหมครับ
ก็
โอเคนะครับ ด้านหน้าถ่ายรูปได้สะดวกเลยใช่ไหมครับอ่านะฮะ ปีนี้เราจะไม่ให้ใครเนี่ยพลาดการถ่ายรูปไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนมีเวลาถ่ายรูปหมดนะครับผม
ตอนนี้นี่ บนโต๊ะนี่เหมือนสายพานเลยนะครับผม
ครับผม
เป็นการผลิตที่มีคุณภาพมากๆจากนักแสดงแถวหน้าของเมืองไทยทั้งนั้นจากช่องสามของเราเอง โอ้ผมมีความสุขมากเลยนะครับที่มองไปแล้วก็เห็นแฟนๆที่ถ่ายโชว์ฟินกันระหว่างรอกันด้วย
ใครเซ็นปฏิทินเสร็จแล้วเขาเรียกว่าวันนี้พอใจแล้วล่ะ ครบภารกิจแล้วล่ะช่วงปีใหม่ครับ
ครับ
ช่วงปีใหม่นี้หลายๆท่านจะประสบปัญหากับการหาของที่ระลึกไปฝากที่บ้านไม่ได้นะฮะ
อื ม ครับ
นี่ผมพูดเหมือนรายการทีวีไดเรกเลยนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องจริงครับของผมเนี่ยจะหาของฝากตอนปีใหม่ไม่ได้
ครับ
ตอนนี้ช่องสามเรามี
อ่า
บูธของที่ระลึกแล้ว
Channel T Store
นะฮะ
ตรงนี้เลยนะครับถ้าเดินเข้าจากด้านหน้าอาคารก็อยู่เกือบทางออก
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถเดินลัดไปได้นะฮะ
ผมเห็นท่านหนึ่งนะฮะ ใส่เสื้อช่องสาม
ครับ
กระติกน้ำช่องสาม
อื
โปสการ์ดช่องสามนะครับผมทุกอย่างเป็นช่องสามช่องสามทั้งตัว
ม ครับ
โอ้โห
นั่นคือพี่สตาร์เราเอง
ผม คือพี่สตาร์เราเองเฮ้ยเป็นแฟนคลับนะครับผม
เป็นแฟนคลับนะฮะแฟนคลับช่องเลยนะครับ ข้างใน store เนี่ยจะมีของเยอะมากตะกี้ผมแวะไปดู
มีอะไรบ้างครับ
ถุงผ้าเอ่ยหมวกเอ่ยเสื้อเอ่ยนะครับซีรีส์ที่ออกแล้วเป็นกล่องเป็น
ครับ ครับ
packaging ที่สวยมากเรียกว่าถ้าซื้อไปฝากเป็นของขวัญที่บ้านใครกลับต่างจังหวัดนะฮะก็ซื้อกลับไปฝาก
อืม ครับ ครับ ครับ
อาจจะไม่ต้องซื้อเยอะหลายซีรีส์ก็ได้
ครับ
ซื้อกล่องหนึ่งแล้วแบ่งไปบ้านละกล่อง
อ่า
อ่านะฮะญาติทางนครสวรรค์เอาตอนที่หนึ่งไป
ครับ
นะฮะญาติที่พิษณุโลกนะฮะเอาตอนที่สองไป
ครับผม
นะครับแล้วระหว่างทั้งปีเนี่ยใครดูตอนไหนเสร็จเวียนเวียนกันดูเป็นเป็นการสานสัมพันธ์ในครอบครัว
โอ้โห ค่าน้ำมันประมาณสามแสนกว่าบาทนะครับอย่างนั้นนะ
เพื่อเพื่อสายสัมพันธ์ของครอบครัวครับผมเออนะฮะก็แวะไปดูได้นะครับมีของมากมายนะครับที่ช่องสามเราเตรียมไว้ให้นะฮะ โอ้โหระหว่างนี้หันกลับมามองนักแสดงที่เซ็นกันอยู่นะครับไม่มีใครมีอาการเหนื่อยเลยนะครับเหงื่อไม่ออกเลย ครับ โอ้ เป็นภาพที่ประทับ
ท่านจริงๆนะครับผม
ค่อยๆกระดึบนะครับยืนอยู่ฝั่งผนังเนี่ยผมเชื่อว่าถ่ายน่าจะติดเสาเสาเต็นท์
ใช่ครับ
ค่อยๆกระเถิบมานะตรงกลางนี่วิวดีกว่าเยอะ
ครับถ้าใครถ่ายรูปแล้วติดเสาขอแนะนำให้เอาเสาออกเลยนะครับ
เยี่ยมไปเลยครับผม
ดึงดึงเสาออกเลยนะครับ
พี่จบอะไรมาครับเนี่ย นะฮะฝั่งผนังนี่มีคนพิงเยอะนะครับสะกิดจนผนังเริ่มสีถลอกแล้วนะฮะมองด้านบนๆเนี่ยสีล่อนไปหมดเลยพอดีวันก่อนมีชายคนตัวสูงๆมายืนถลอกผนังนะฮะ ก็ระวัง นะครับผมว่าสีมันจะติดเสื้อไป
ผมบังไหมครับ ผมถามตรงๆตอนนี้ผมยังยืนบังอยู่ไหม บังนะครับไปกลับบ้านเถอะ
มาพี่ผม
กลับกลับเฮ้ยกลับ
ผมนำให้มา
อีกนิดเดียว
ผมบอกแล้วงานเนี้ยเราไม่มีจุดยืนหรอก
อีกนิดเดียวผมจะต้องไปใส่เฝือกแล้วนะครับ ตกบันไดนะฮะ
เออ
ใจเย็นนะครับเราให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปกันอย่างครบทุกองศาอยู่แล้วนะฮะ
น่าชื่นตาบาน อ่าฮะน้องคนนั้น เริ่มลุ้นละสิ ว่าเอ๊ะยังไงนะ หัวแถวก็ค่อยๆกระเถิบนะครับ
ถ้าวันนี้นะครับ มีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องนะครับหรือผิดพลาดประการใดนะฮะทางช่องสามและทีมงานนักแสดงทุกท่านนะครับต้องขออภัย
ครับ ครับ ครับ
ทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับจากใจจริงเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เราจัดระบบเซตระบบกันอย่างเต็มที่นะครับ
ณที่นี้เลย
เพื่อจะให้
พวกเราพยายามเพื่อให้ทุกๆท่านเนี่ยได้มีภาพประทับใจนะฮะแต่ถ้าทำให้ใครรู้สึกแบบอาจจะไม่ดีหรืออะไรก็ตามก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผม
ใจฉันค้นใจเธอ อยากค้นให้เจอ สิ่งที่เธอไม่เคยพูดไป อยากจะรู้ความลับในใจ เคยมีบ้าง
สำหรับท่านที่เอาปฏิทินเล็กมานะฮะให้แนะนำเอาตรงลิ้นนะครับไม่ไม่ใช่ลิ้นของคุณนะครับลิ้น
เอาลิ้นทุกคนแลบลิ้นครับ
ไม่ใช่พี่ กลัวกลัวก็จะเกิดภาพนี้ขึ้นมา
ฐานเขาเรียกฐานปฏิทินของฐานตั้งนะครับผม
อ๋อฐานฐานฐาน ผมเข้าใจว่าเป็นลิ้นมาตลอด
เร็วคุณไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยฐานของปฏิทินดึงออกมาให้เป็นยื่นๆออกมานะครับ
อ่า ครับให้เห็นแถบเขียวๆนะเพื่อทางทีมงานเนี่ยจะได้เขียนเลขของท่านลงไปนะฮะเพื่อง่ายต่อการจัดคิวนะครับจะได้เร็วขึ้นนะฮะ
อ่าใช่นะครับผม อ่าแบบนั้นเลยครับแบบนั้นเลยครับ
สายไม่เกมมาตื่นสาย
ทุกปีเราจะพบกับ แฟนคลับนะฮะ
ครับผม
ช่องสามเนี่ยบางท่าน ลืมปฏิทินกลับบ้านเพราะมัวแต่ถ่ายรูป <laughs> พอถ่ายรูปแล้วก็เบอร์เบอร์ว่าเราได้ปฏิทินครบหรือยังแล้วก็กลับไปเลย
แล้วก็วางเอาไว้
วางปฏิทินที่เซ็นเซ็นแล้วด้วยทิ้งเอาไว้
แล้วพี่แจ็คก็แฮปไปทุกปี
ผมก็แฮปไปขายต่อเออผมก็เลยต้อง
ขายต่อด้วย
ผมก็เลยต้องยกให้กับ ท่านอื่นไปอะไร
ประเด็นอยู่ตรงนี้
ล้อเล่นนะฮะ
อ่ายังไงก็ ดูทั้งทรัพย์สินของท่านที่พกติดตัวมาแล้วก็ทรัพย์สินที่ท่านจะได้ไปในวันคืนตีสี่นะครับผ่านไปแล้วแล้วตอนนี้คนที่อยู่แถวหน้านี่เป็นท่านที่ตื่นตอนแปดโมงแล้วครับ
ครับ
อ่าประมาณแถวที่สามนะฮะผมเชื่อว่าเพิ่งตื่นตะกี้นี้ นะฮะบางคน
มากี่โมงครับพี่มากี่โมงครับ เจ็ดโมงเช้าอ้าวทำไมไปอยู่หลังพี่คนนี้ล่ะพี่คนนี้มาแปดโมงอ้าวพี่ยังไงครับ <laughs> ตื่นไวอยู่หลังตื่นอะ
หรือหรือเราเรียงตามตรรกะนี้ไม่ได้แล้วการตื่นก่อนตื่นหลัง
ที่มีเจ้าของก็มองเห็นอยู่เสมอ
อ่า
ถ้ามีทีมงานท่านไหนบ้างบอกผมนะครับ
พี่จะ
บอกผมเลยผมจะแค่รับรู้เอาไว้ จริงๆแล้วจะมีแค่ตากล้องนะครับทีมงานช่างกล้องของช่องสามนะฮะคอยเก็บบรรยากาศซึ่งบรรยากาศพวกนี้
ครับ อืม
เขาจะเอาไปทำข่าว
อืม
บางท่านก็ ก็จะอยู่มาอยู่ในข่าวด้วย
นะฮะ
ซึ่งวันนี้กลับบ้านไปเปิดช่องสามดูข่าวบันเทิงหรือเนี่ยเราก็จะพบกับ
ครับ
บรรยากาศแบบนี้บางท่านอาจจะไปอยู่ในข่าวนะฮะเพราะเราเก็บบรรยากาศแฟนๆทุกท่านอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม ครับผม
ด้านหลังขอมือหน่อยครับหางแถวอยู่ไหนเอ่ย
โอ้ย คนที่โบกอยู่ตรงลำโพงนู่นนะ
อ่า นะครับ อดทนหน่อยนะครับผมขอขอบคุณในความอดทนแล้วก็มีน้ำใจแล้วก็ความรักที่ให้กับทางช่องสามและนักแสดงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ต้องบอกว่าแถวค่อนข้างขยับตัวเร็วเหมือนกัน
ครับ
นะฮะเพราะตะกี้นี่ผม มองครับ อ่าแล้วณเดชน์เป็นยังไงบ้างณเดชน์ก็เริ่มหมดแรงแล้วนะเนี่ยขอเสียงณเดชน์หน่อยครับ ผมเชื่อว่าหลายคนก็มองไปที่คู่ของเขานะฮะเออถ้าใครอยากจะได้รูปคู่จิ้นนะครับที่ฟินฟินเป็นรูปคู่แล้วก็มีทั้งลายเซ็นด้วยนะฮะสำหรับทุกๆคู่เลยนะครับอ่าแนะนำให้ไปซื้อโปสการ์ดนะครับที่ Channel ทรี
อืมใช่
Store นะฮะข้างหลังนี่จะมีราคาไม่แพงนะ
สี่สิบเก้าบาท
สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง
ซึ่งจะมีรูปคู่จิ้นของช่องสามเนี่ยเยอะมากนะฮะมีใครบ้างครับบอลครับ
นะครับ อ่ามา เราเปิดไล่ให้ดูเลยนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะฮะ เปิดด้วยหน้าแรกนะครับผม อ่าเป็น คุณแม็กกับคุณเกรซวรินทร์เออ
ครับ
พร้อมกับลายเซ็นนะครับอันนี้จะมีลายเซ็นทุกคู่เลยนะฮะ
ฮะ
อ่านี่เจมามิ้นท์ชลิดาเออ มี คุณโป๊ปคุณมิวนะครับ เรียกว่าใครที่จิ้นคู่ไหนมีทุกคู่นะฮะพี่มาริโอกับพี่แต้วครับผม สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็สามารถใช้ส่งไปรษณีย์ได้จริงๆนะครับสำหรับใครที่อยากฝากรูปคู่จิ้นไปฝากญาติญาติพี่น้องนะฮะ ที่อยู่ไกลครับผม
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที
ผมชอบเพลงมากเลยผมบอกเลยนะครับ
อะไรนะครับ
เพลงเพลงค่อนข้างเข้ากับบรรยากาศนะฮะ
ครับ
อีกไกลแค่ไหนคือใกล้นะครับ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าถึงจะคิวฉันสักที
อ่ะ พี่ปล่อยพี่เนมร้องเถอะครับผม
อ๋อเหรอ
นะแต่ไม่เป็นไรนะครับรอนานเนี่ยก็แปลว่าคุณเนี่ยได้อยู่กับดาราที่คุณชื่นชอบนานขึ้นอีกหน่อยนะฮะเออ
ไหน ขอดูมือข้างหลังหน่อยนะครับโบกมือหน่อยนะฮะ
ข้างหลังยังมีแรงโอ้โห
หางแถว ใช่เหรอครับมาจากพม่าเลยนะครับ
พม่าก็มาเดี๋ยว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 
จริงเหรอครับ
มาจาก
มาจากย่างกุ้งหรือเปล่าครับ
พม่า พม่าจริงๆหรือหรือเนียน
เป็นโคพม่า
โอ้
โอ้ตายแล้วเป็นโคพม่านี่
เป็นคนพม่า
ฮะ เดี๋ยวมาแน่นอนรอสักครู่นะครับผม
ไหนๆถ้ามาแล้วอย่างนั้นต้องต้องอดใจรอนิดนึงนะฮะ มาจากพม่าเพื่อรอเจอพี่เจมส์เลยครับอดใจรอนิดนึงนะฮะพี่เจมมาแน่ๆนะฮะ
คนที่ต่อแถวด้านหลังนะครับอาจจะคิดว่าเอ๊ะข้างหน้าเขาขยับหรือเปล่า คิวข้างหน้าเป็นยังไงตอนนี้รายงานให้ฟังหน่อยได้ไหมนะฮะผมจะบอกเลยตอนนี้นะครับ คิวเร็วมากเพราะแต่ละท่านวันนี้น่ารักมากรักษากติกาอย่างดีนะครับ
ครับผม
ขยับขยับเรื่อยๆพอได้ปฏิทินแล้วออกแล้วออกไปต่อใหม่ตลอด
อืม ครับผม
บางท่านก็ไปซื้อของที่ระลึกแล้วกลับบ้าน
อ่า
บางท่านกลับบ้านไปรอวันพรุ่งนี้มาใหม่ก็มีนะฮะ
อ่านี่นะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับแถวเราไม่มีกั๊กแน่นอนนะฮะทุกคนในปฏิบัติตามกฎกติกาอย่างดีเยี่ยม
นะครับซึ่งบอกตรงว่า ครอบแฟนคลับจากต่างประเทศจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกตรงๆเลยนะฮะไม่ว่าจะมาจากประเทศไหนนะครับ
ครับ
สามารถเป็นแฟนคลับของช่องสามได้หมด
อือหือ
เขาเรียกว่าอาเซียนจะเปิดแล้วไง
อ่า
มาทั่วโลก
ครับ
เราต้อนรับโดยเฉพาะต่างชาวต่างชาติเนี่ยผมชื่นชอบมาก
ครับ
เพราะว่าเขาเนี่ยรักเราจริงๆ
อืม
เขาถึงบินมาหาเรานะฮะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณแบบมากกว่าหมื่นครั้งเลยก็ได้นะเพราะว่ากว่าจะมาถึงเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะครับผม
เออ ตะกี้พี่บอกล่องเรือมา
ใช่นะครับเปลี่ยนแล้วนะฮะ
อ่านั่งเครื่องละ
นั่งนั่งข้อกระไดมานะ
<laughs> เครื่องครับเครื่องโอ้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 
ตอนนี้ไม่ค่อยมีที่ให้เรายืนแล้วนะครับ
นะฮะก็ เออแดดร่ม ลมกำลังเย็น เป็นกันเอง
อืมใช่บรรยากาศ
ต่อได้ไหม
บรรยากาศวันนี้อบอุ่นมากครับ โดยเฉพาะแฟนคลับที่ต่ออยู่ด้านหลังโน้นผมรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น
อืม
จากไอแดดนะครับ
<laughs>
ผม
คือ ปลายแถวเนี้ยเพิ่งได้เข้าร่มมาตะกี้
อ่าใช่ฮะ
พอเข้ามาในร่มปุ๊บแดดก็ร่มพอดีเขาบอกอ้าวอุตส่าห์ยืนรอตั้งนานตอนนั้นก็ไม่ร่มให้เขาหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะ
จริงวันนี้นะครับผมผมเช็ค ด้านหน้าเนี่ย ผมจะบอกคิวด้านหลังเลยนะครับผมว่าเช็คหน้าแต่ละคนแล้วก็เช็คทุกท่านเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ยืนค้างนานเลยนะฮะ ทุกคนนี่น่ารักมากนะฮะเหมือนเขาเรียกว่าคนไทยรักกันแล้วก็แบ่งปันน้ำใจกันให้ด้านหลังขึ้นมาด้านหน้าด้วยนะฮะ
อืม ครับ
ขอขอบคุณใน ความรักษากติกาตรงนี้ด้วยนะฮะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับผม
น่ารักจริงๆนะฮะผมจะมี มาร์คของ แฟนๆเป็นจุดๆอยู่นะฮะอย่างตอนนี้ผมก็สังเกตคุณพี่ที่ถือพัดของคุณหมาก ผมจะค่อยๆคอยดูนะครับว่าการกระดึบของเขาเนี่ยมีความเร็วแค่ไหนนะฮะ ซึ่งค่อนข้างเป็นเป็นความเร็วที่ ที่กำลังดีนะฮะ
เอ่อช่วยช่วยบอกหมากทีได้ไหมครับว่าเซ็นเร็วๆเพราะคิมบอกว่าคิมรออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือคุณคิมเนี่ยเขารอนาน
คร
จนเขากินลูกชิ้นไปแล้วนะครับผมจังหวะรอของเขา บอกว่าอ้าวยังไงล่ะเนี่ยเซ็นช้าฉันก็หิวสิเนี่ย
ผมบังอีกแล้วอะครับ อีกก้าวเดียวผมจะเข้าโรงพยาบาลแล้วนะครับอีกนิดเดียวผมตกเวทีเลยนะครับ
ผมกำลังจะต้องเล่นกายกรรมแล้วนะฮะ <laughs> คือมีการขี่คอกันโชว์นะครับ
ครับ
ทำตัวเหมือนลำโพงเนี่ย
จริงๆเราไปอยู่บนลานจอดรถเราพูดลงมาก็ได้นะ
ออกก็ได้เหมือนกัน
<laughs> ครับให้ใครครับ แถวที่อื่นนะฮะแล้ว
ครับเป็นร้านผมเองนะฮะ
เป็นร้านของปอนของก๊อฟนะครับ ซื้อที่ช่องสามยังไงก็ดีกว่าแน่นอนครับเราซื้อมาเราก็
ครับ
ของแท้นะเราใช้เราก็สบายใจนะครับผม
ใช่ นะฮะ อ่าสำหรับใครที่ซื้อ
กระติกน้ำมันมีคู่ไหนบ้างนะครับผมเนี่ย
อ่า นะครับก็สำหรับคู่จิ้นที่จะปรากฏบนบนกระติกน้ำอ่า
กระติกน้ำ
ได้แก่ทั้งคู่ณเดชน์ญาญ่า โอ้โห ชื่นใจจริงๆนะครับชื่นใจจริงๆนี่มันกระติกน้ำวิเศษชัดๆแค่พูดชื่อก็หายเหนื่อยแล้ว
อืมครับ ต่อไปครับมีใครครับ
อ่า ยังมีอีกนะครับผมอ่ามีคู่ของบอยมาร์กี้อ่า โอ้โห อ่าเจมส์จิเบลล่าอืมนะครับมาร์คิมเบอรี่
คือมันเป็นกระติกน้ำที่
ฟินสุดๆ
คือมันเป็นกระติกน้ำที่ มันมันเป็นอันเดียวที่มันไม่ต้องมีน้ำอยู่ข้างในก็ได้อะ
เออ ผมเชื่อว่าเติมน้ำร้อนอ่ะทานไปก็ยังชื่นใจอ่ะ
บางคน อืมนะฮะ
กระติกเนี้ย
แต่กระติกนี้อย่าใส่น้ำร้อนนะครับ
เพราะ
มันเป็นกระติกน้ำเย็นนะครับเป็นพลาสติกนะครับผม ใส่น้ำร้อนเข้าไปอาจจะละลายได้นะฮะ
อ่า
เหมาะสำหรับการพกน้ำในอุณหภูมิปกตินะฮะแล้วก็น้ำเย็นนะครับผม
อ่าถึงเย็นได้นะครับ
อย่าเอาไปต้มนะครับ <laughs> อย่าเอาน้ำต้มเข้ามาใส่นะครับ
กลัวกลัวซื้อไปฆ่าเชื้อก่อน
อ่าฆ่าเชื้อไม่ได้นะฮะ
ต้มก่อนนะฮะ ก็สำหรับใครที่รอกระติกน้ำล็อตใหม่นะฮะก็เตรียมเงินไว้ได้นะครับกระติกน้ำก็ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับผม
ครับ ใครมีบ้านแถวนี้บ้างอ๋อขอบคุณมากเลยนะครับ
ส่วนใหญ่ไม่กล้ายกกัน
ใครมาจากต่างจังหวัดครับข้างหน้านี้มีไหมเอ่ย มาจังหวัดไหนครับโอ้มาเยอะเหมือนกันนะครับ
อ่า
จังหวัดไหนครับ
กระบี่
สุราษฎร์ธานีเลยนะครับ สุราษฎร์ธานีหอยใหญ่อย่างแรงนะผมไปกินมาแล้วหอยนางรมนะครับ สดมาก
อย่างแรงเลย
รู้จังหวัดอะไรเอ่ย นครพนม
นคร
มากี่โมงครับ
นครปฐมไม่ปฐม
เธอเข้ามา ฉันจึงได้เข้าใจ ว่ารักที่มาจากหัวใจ ยังมีอยู่จริง ก็เพราะฉัน เคยผิดหวัง และเจ็บช้ำเพราะรักมาก่อน อยู่ในความทรงจำ เหมือนฉากในละคร ที่ยังคอยหลอกหลอนในหัวใจ ก็เพราะฉัน เคยเฝ้าถาม ว่าความรักดีๆนั้นยังมีอยู่ไหม ในวันที่เธอเข้ามา ฉันจึงได้เข้าใจ ว่ารักที่มาจากหัวใจ ยังมีอยู่จริง
ใช่ใช่ใช่ ดีแล้วที่ไม่บุกเข้าไปข้างใน
ว่ารักที่แท้จากหัวใจ ยังมีอยู่จริง
เก้าอี้แบบนั้นน่ะ ซึ่งเราไม่มีรถมา
แสง แสงดวงตะวัน เริ่มจะส่องฟ้า อำลาค่ำคืน หนาว ที่เคยหนาวสั่น เริ่มจะจางหาย มีความหวังใหม่ อำพรางหัวใจที่มี ในเงาของความมืดมนอยู่เพียงลำพัง และทนเหน็บหนาวมานานเธอเป็นเหมือนแสงสว่างเป็นแดดของเช้าวันใหม่ส่องใจของฉัน ให้ความมืด ได้เลือนหาย ให้ใจเคยแต่คิดรักจริงมันไม่มี